ไม่ได้ยินเสียงเลยอ่ะเบิ้ลเนี่ย <laughs> กล้าเบิ้ลเนี่ยเป็นกูยังไม่กล้าเบิ้ลเลย <laughs> สุดจริงๆครับผมวันนี้นะฮะเราก็มาดูน้องเจนะฮะ เจ ที เอช Racing นะครับผมมาเปลี่ยนท่อนะเป็นท่อเป็นงานนอกก็Tiforceผมจำไม่ได้นะเดี๋ยวต้องไปดูกันนะฮะว่าเปลี่ยนท่อเดิมอันนี้คือท่อเดิมนะของน้องเจนะฮะท่ออาคาโปวิกนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีตัวปลายท่อนะฮะ อ่าน้องเจ วันนี้มาทำอะไรมาเปลี่ยนท่อมาเปลี่ยนท่อTiforceใช่ไหมชื่อTiforceปะ
ไม่รู้มันอ่านมันอ่านว่าอะไร
มันน่าจะTiforceผมจำไม่ได้อ่ะไหนไปดูท่อน้องเจหน่อย
อ่า รู้พี่
ตอนนี้กำลังทำอะไร
เป็นไทเทเนียมแท้
อ่าเป็นไทเทเนียมแท้นะครับ
ใช่ทั้งอันเลย เบิกใหม่คร่าวๆดูในดูใน Google อ่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบห้า ยู เอส ดี อ่ะ
อืม
คูณสามสามประมาณสองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่
ปลายอย่างเดียว
ทำไมถึงอยากเปลี่ยนเป็นท่อนี้
มันไม่เหมือนใครอะพี่
อ่า
หายากด้วยแหละพี่พี่ลุงเขาถามซื้อซื้อต่อเขามา
อันนี้ไอ้อันนี้รู้สึกเป็นท่อของอะไรนะอาวันตัวเก่าเหรอ
มันเป็นท่อแต่งของ อาร์ หก
เออ
อาร์ หก ตัวเก่า
อ๋อเอออาหกตัวเก่า
ใช่ มันเป็นท่อตรงรุ่นของของเขาเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เจมส์ขึ้นรูปให้ให้ดูตรงนี้
อืม อ่าโอเคได้ได้ได้
อ่าประมาณนั้น
ไม่ค่อยเห็นนะส่วนใหญ่ไม่ไม่เห็น
แต่ไปเจอที่เอส พี เค
<laughs>
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้เป็น slip-on นะครับ พี่แกเชื่อมให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมก็จะติดตั้งเลยดีกว่า สวม slip-on เข้าไปแล้วก็ขันน็อต นี่ท่อ สวยวะพี่
อ่าสวยอยู่
สวยมากนะครับ ไทเทเนียม ไทเทเนียมทั้งอันเลย ปลายเนี่ยเป็นปลายไทเทเนียมนะครับ ถ้าเราเอามือไปจับอ่ะ มันมันจะเป็นรอยมือ แล้วมันจะเช็ดออกยาก วิธีการรักษาก็เอาสไลด์หรือว่าสบู่ ไม่งั้นก็ทินเนอร์ชุบ ประมาณนั้นแหละ รักษาไม่ยาก ประมาณนี้นะครับ
ครับผมตอนนี้ท่อ ท่อน้องเจก็ทำเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวพามาดู นี่ฮะโอ้โห ปรับกล้องหน่อย สตาร์ทเลยนะ ค่อนข้างที่จะเสียงเหมือนรถผมนะฮะนุ่มมาก เดี๋ยวฟังซิสหน่อย
ตัดด้วยตัดด้วย
เกรงใจครับ โอ้โหท่อเงียบมากผมไม่ได้ยินเสียงเลย ไม่ได้ยินเสียงเลยอ่ะ เบิ้ลเนี่ย กล้าเบิ้ลเนี่ยเป็นกูยังไม่กล้าเบิ้ลเลย <laughs> สุดจริงๆ อ่ะ พอๆกันนะเสียงพอๆกันของเขารู้สึกจะเป็นปลายสิบหกนิ้วมั้งฮะของผมสิบแปดนิ้ว แต่สวยอยู่นะ ไปแล้วนะฮะรุ่นไหนไม่รู้มองไม่ทัน เมื่อกี้เพิ่งจวดกับน้องเจเสร็จนะเป็นไงน้องเจอุดเฟรมหาย
เย็บเปียกเลย
หายไปข้างหนึ่งเลยฮะนี่น้องเจก็เลยทำอะไรนะ
อันนี้ใส่กันคาย
ใส่กันคายให้นะครับผมกันคายก็คือการหลุดใช่ไหม
ใส่แล้วก็ต้องรอให้มันแห้ง
อ่าโอเคพี่ต้องดันฝั่งนู้นนะ อ่านี่ฮะดันฝั่งนี้ฮะแล้วก็
เรียกง่ายๆเรียกง่ายๆว่าล็อกไทอ่ะ
อ่า
อันนี้เป็นสีแดงสีแดงมันจะเหนียว เดี๋ยวรอให้แห้งประมาณสักห้าถึงสิบนาทีอ่ะ
โอ้โห
พี่เจมส์หันหันตัวหนังสือขึ้น
หันตัวหนังสือขึ้น
คามูอีอ่ะ
อ่าโอเคตัวใหญ่ขึ้นแล้ว อ่า โอ้โหอยู่ดีหลุดหายเจอปกติเจอแต่ในกลุ่มที่เขาบอกว่าหลุดหายนะไม่เคยเจอด้วยตัวเองเลย อ่าโอโอเค นี่ผมเลยซื้อแก้ขัดมาก่อนนะฮะ ไม่อยากซื้อใหม่มันเสียดายตังค์นะ อันนี้โดนมาสี่ตัวสามร้อยยี่สิบบาทนะฮะ ก็ยังดีอ่ะมันก็มันก็ดูไม่น่าเกลียดอ่ะ โหถ้าหลุดอีกนี่ไม่รู้จะพูดยังไงไม่หลุดเลยใช่ไหมจะไม่หลุดใช่ไหม
หลุดยากพี่ เราหาที่ใส่ให้
โอเค ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม <laughs> ไม่ไหวแล้วผมเดี๋ยวจะต้องไปทำงานก่อนครับผมสวัสดีครับ